สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บแซ่บไม่แซ่บดูจากสีปากนะคะ ไม่ได้มาทักทายนานค่ะทุกคน พอดีเพิ่งจะว่าง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้หยุดจ้า มาเลยจ้าเมนูนึ่งปลาส้มจ้า กับแจ่วมะกอก อันนี้ปลาส้มส่งตรงจากกาฬสินธุ์นะคะ พอดีได้ปลาส้มมาในก้อนนี้เลยจ้า กินคู่กับข้าวเหนียวห่อนๆเลยค่ะหนึ่งใหม่ๆนะคะ ออกจากเตาควนอายทวนทวนควนหวยหวยเลยค่ะ ปลาส้ม ผักมีหลายอย่างมากเลยค่ะทุกคน หลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะเป็นอีสานคำไทยคำนะ <laughs> ไปแล้วสมองไปหมดแล้ว <laughs> มาจ้ะมาจ้ะปลาส้มอร่อยๆส่งตรงจากกาฬสินธุ์ก็จะมีข้าวโพดอ่อนนะคะ นี่ทุกคน signature ดอกกระเจียวจ้า อันนี้เขาเก็บจากสวนสดๆเลยนะคะเลยจะชอบสั่งเวลากลับบ้าน พี่เขาก็จะเก็บมาขายให้ อร่อยทุกคนมันเป็นสมุนไพรนะดอกกระเจียว เป็นพืชเหมือนตระกูลว่านไหมไม่แน่ใจ นี่ค่ะปลาส้มจากกาฬสินธุ์เขื่อนลำปาว อร่อย ค่ะ มันเปรี้ยวได้เหรอนะ แจ่วมะกอกค่ะอันนี้ตำเองเดี๋ยวมีวิธีตำให้ด้วยนะเดี๋ยวลงคลิปให้ดู ใส่ปลาร้าใส่มะกอก แล้วก็จะใส่พริกลงไปนิดนึง จับคักค่ะ ปลาส้มอร่อยทุกคน วันนั้นซื้อมาสองแบบ แบบที่เป็นพุงปลาแล้วก็นะตรงท้องมันนะคะ อันนั้นก็อร่อย อันนั้นนึ่งแต่ไม่ได้ลงคลิป แต่ถ้าอยากกินอีกเดี๋ยวต้องสั่ง ผักนึ่งแครอทข้าวโพด เขาจะใส่พริกสดไปด้วยนะ แล้วก็ผักนี่จ้ะ เขาเรียกผักอะไรอ่ะ บ้านเรียกผักผงชูรสเพราะภาคกลางเรียกผักชายา สวยมากดึงหน้าฝนทุกคน คุณยายปลูกไว้รอบบ้านเลย ปุ๋ยแจงทำยังไงคะ จับผักค่ะ มาค่ะ มา กลับมาจากกาฬสินธุ์ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยทุกคน ยุ่งมาก ปลานึ่งก็อร่อยดีนะเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำ ส่วนมากจะทำเป็นปลาเผาอะค่ะ ปลาอบ พอนึ่งนึ่งกับ ผักอร่อยดี ค่ะนี่ บรอกโคลี มีบรอกโคลีอร่อยเลย สับ อันนี้นึ่งเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอดีพ่อบ้านจะห่อไปกินที่ทำงานด้วย เมนูอาหารอีสานได้กินที่